นะครับก็กลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่2นะครับของวันอังคารนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็คือครูก็พูดถึงอะไรครับล้อแม่เหล็กไปเสียดสีกับตัวขดลวดนะฮะทีนี้มาดูคลิปที่2เนี่ยนะครับตรงนี้ครูก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่า ในเวฟ 110i ก่อนหน้านี้ มันจะมีอาการประจำรุ่นหรือโรคประจำตัวอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอะไรครับสปริงสตาร์ทเท้าเนี่ยมันชอบหัก ทีนี้พอมันหักเนี่ยเวลาเราจะแก้ไขคือเราจะต้องทำไมครับผ่าเครื่อง ส่วนคุณจะผ่าสองข้างหรือจะผ่าแยกข้างหนึ่งยังไงก็เรียกว่าผ่าเครื่องก็แล้วกันนะฮะ ซึ่งจากตรงนั้นเนี่ย ก็เจ้าของรถก็บ่นช่างก็บ่นนะฮะอันเนี้ยก็คงได้ยินไปถึงหูบริษัทผู้ผลิต เขาก็เลยทำไมครับแก้ไขให้ว่าอ่ะ ถ้าอย่างนั้นรุ่นต่อมาเนี่ยนะเราจะพัฒนาคือเอาสปริงสตาร์ทเนี่ยกลับมาไว้ทางด้านฝั่งคลัตช์ถ้าในกรณีมันหักก็จะได้เปิดแค่ฝั่งคลัตช์แล้วจะได้เปลี่ยนสปริง แล้วก็จะได้ถือโอกาสทำไมครับตรวจสอบตัวกรองน้ำมันเครื่องขั้นที่1ไปด้วยประมาณอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวในเครื่องยนต์ตัวนี้รถลูกศิษย์ครูเนี่ยจะผ่าเครื่องนะครับแต่ครูจะมาทำคลิปเฉพาะเรื่องของการถอดและใส่ชุด กลไกสตาร์ทเท้าตรงนี้เท่านั้นนะครับ พอเราถอดชิ้นส่วนรื้อไปถึงตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถอดชุดกลไกสตาร์ทเท้าออกให้เรานะครับเอาบูทนะฮะจะมีบูท2ตัวนะครับที่รองอยู่ที่เพลาคลัตช์เนี่ยดึงออกมานิดนึงแต่ถ้าเกิดผ่าเครื่องคือดึงแล้วไปเก็บเลยนะในคลิปนี้คือครูคาไว้ก่อน จากนั้นให้กดขาก้ามปูตัวเนี้ยเขาจะทำหน้าที่ไปเกี่ยวกับกระปุกเกียร์เวลาเราเข้าเกียร์เพื่อเปลี่ยนเกียร์นะครับกดลงนิดนึงแล้วเราก็ดึงนะครับเนี่ยดึงแกนเกียร์ตรงนี้ออกมานะทีแรกมันดึงออกยากครูยังสันนิษฐานว่ามันน่าจะคดแต่มันคงไม่ใช่คงติดที่ดินนะครับทีแรก เรียบร้อยนะเอาชุดแกนเกียร์ออกไปได้ละ พอเราชุดแกนเกียร์ออกไปได้เสร็จเรียบร้อยนะครับให้สังเกตตัวเนี้ยจะมีน็อตเบอร์10อยู่2ตัว ให้เราถอดน็อตเบอร์10 2ตัวนี้หรือเราจะปลดสปริงที่มันเกี่ยวกับแข้งก่อนก็ได้อันนี้แล้วแต่เราสะดวกแล้วแต่เราชอบเดี๋ยวสมมุติว่าเดี๋ยวครูจะขอปลดสปริงตรงนี้ก่อน เวลาปลดเนี่ยนะครับเราระวังอย่าให้ปลายสปริงเนี่ยมันมาคูดกับผิวสัมผัสของแข้งนะครับถ้ามันคูดลงไปเป็นรอยลึกเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ประเก็นมันปิดไม่อยู่แล้วเกิดการซึมการรั่วได้เพราะสปริงเนี่ยเป็นเหล็กปลายจะมีความคมระดับหนึ่งส่วนผิวสัมผัสแข้งเนี่ยเป็นอลูมิเนียมบางๆนะครับ ก็ใช้คีมนะครับจับสปริงลังสตาร์ทนะสปริงลังกลับแล้วก็ ค่อยๆปล่อยลงไปลักษณะอย่างนี้ ชัดเจนนะ จากนั้นให้ใช้ตัว T เบอร์10คลายอันนี้คือครูสอนนักศึกษาครูไปแล้วนะครับมีการถอดไปแล้วถ้าทีแรกเนี่ยน็อต2ตัวนี้จะแน่นมากเลยนะครับเพราะว่าเขาทาน้ำยาล็อกเกลียวหรือน้ำยากันคลายเอาไว้เราก็จัดการคลาย นะครับ เดี๋ยวบางช่วงมือครูหรือเครื่องมืออาจจะบางบ้างไม่ว่ากันนะครับ เอาออกมานะครับปั๊บ ทีนี้พอออกมาเสร็จปุ๊บคือครูก็มาดูนะครับตรงเนี้ย จะมีภาษาอังกฤษเขียนกำกับไว้ให้เลยคือดีนะ การช่างไปใส่ผิดไม่ต้องมานั่งหาให้เสียเวลาครับ O U T out ด้านนอก น็อตยึด2ตัวหัวเบอร์10ความยาวเกลียวเท่ากันนี่นะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับนี่อยู่ลักษณะอย่างนี้ เนี่ยอันนี้ครูไม่แน่ใจท่านผู้ชมเห็นชัดไหม O U T out get out พี่ปุ้ยออกไป เคลียร์นะ พอตัวนั้นออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำไมได้เลยครับนี่ครับดึงนี่ดึงชุดสตาร์ทออกมาอย่างนี้เลยนี่ดึงออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ เนี่ย นะครับอันนี้เกิดเราจะผ่าเครื่องนะคือเราออกมาอย่างนี้ เคลียร์นะแต่ถ้าสมมุติว่า รถคันนี้นะครับ สปริงสตาร์ทเท้ามันหัก สมมุติว่า รุ่นเนี้ยเป็นสตาร์ทเท้าอย่างเดียวเป็นตัวถูก สปริงมันหักทีนี้เวลาสปริงมันหักเนี่ยคือเราจะต้องเอาสปริงออกแต่เราสปริงออกไม่ได้นะมันติดแหวนตัวนี้ ซึ่งแหวนตัวเนี้ยเส้นผ่าศูนย์กลางอ่ะรูในอ่ะมันไม่ได้กลมนะครับมันจะมีเหลี่ยมอยู่หน่อยนึงเราจะต้องหาไขควงปากแบนเนี่ยมาทำไมครับมาแคะมาแงะ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยเป็นตากล้องให้หน่อย เดี๋ยวพี่ปุ้ยจับโทรศัพท์แล้วดูนะครับผมจะอธิบายนี่นะครับ ให้เราเอาไขควงปากแบนเนี่ยนะครับมาแงะนี่แงะแหวนตัวเนี้ยนะฮะแงะซ้ายแงะขวาหมุนหาตำแหน่งแงะไปเรื่อยๆมันไม่ใช่แหวนปกติที่ทำไมครับดึงลูดเหมือนอย่างนี้นะพี่ปุ้ยถ่ายมาที่บูธมันไม่ใช่ปกติดึงออกปื้ออย่างนี้นะต้องทำไมครับงัดออกครูสาธิตให้ดูตรงนี้จะนานหน่อยนะครับ อันนี้ก็ได้ให้ลูกศิษย์ที่เขามาเรียนรอบเช้าบ่ายได้โอกาสฝึกปฏิบัติไปแล้วนะครับ นะส่วนท่านใดบอกว่าทำไมครูไม่เอาอะไรนะมาดูดออกเลยก็แล้วแต่นะครับมันแล้วแต่นะฮะ เนี่ยเราจะแค่งัดออกไปอย่างเนี้ยท่านจะใช้ไขควงตัวหนึ่งสองตัวอะไรก็แล้วแต่ครับ ก็เวลาปฏิบัติงานก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุมีแผลมีอะไรด้วยนะครับแงะออกไป ย้ำนะคือครูพูดเฉพาะแค่สปริงสตาร์ทนะครับครูไม่พูดถึงเฟืองฝั่งนี้นะเฟืองฝั่งนี้ก็จะมีแหวนเป็นทรงเดียวกันนะครับต้องเอาไขควงทำไมครับ
แงะ
แงะออกนะครับ เขาก็ดีนะครับคือเขากลัวทำไมครับท่านถอดออกมาแล้วท่านทำไมครับทำแหวนกันลุนหายใช่ไหมครับเขาก็เลยใส่เป็นแหวนอย่างนี้ให้ พอเขาทำมาให้มาดีๆอย่างนี้บางคนก็บอกมึงจะทำมาทำไมกูถอดยากอีกใช่ป่ะครับ
อืม
พอเขาทำมาเป็นแหวนกลมๆไปเจอคนมักง่ายถอดแล้วไม่ระมัดระวังก็ทำแหวนหายใช่ป่ะครับ
ใช่
ก็ด่าเขาอีกทำไมมึงไม่หาวิธีทำให้แหวนมันแน่น คือเกิดเป็นผู้ผลิตเนี่ยบอกเลยว่าเป็นผู้ผลิตเป็นครูเนี่ยทำยังไงก็ไม่สามารถถูกใจนะครับ ครูมาทำคลิปลงใน YouTube คือบางคนยังคอมเมนต์มาตำหนิมาด่าครูเลยนะครับ ก็งงเหมือนกันว่ามาให้ความรู้แล้วคุณจะมาด่าครูทำไมเนี่ย
ออกมา
นี่นะเนี่ยออกมาเห็นไหมครับ มันจะมีเหลี่ยมอยู่นิดนึงนะครับเนี่ยมันจะมีเหลี่ยมอยู่ช่วงนึงเนี่ยถ้าครูดูเนี่ยน่าจะอยู่ตรงปลายนิ้วก้อยครูตรงเนี้ยเนี่ยเป็นเหลี่ยมไม่ได้กลมทั้งหมด ครูขออนุญาตวางบนกระดาษจากนั้นนะครับให้เราเอาบูทพลาสติกออกนี่บูทพลาสติก เห็นไหมบูทพลาสติกด้านในจะมีร่องอยู่นะครับเพื่อไว้ใช้ล็อกสปริงสตาร์ทตัวนี้ เอาสปริงสตาร์ทออก เดี๋ยวครูหานี่ฮะเอาสปริงสตาร์ทออก มันจะมีแหวนกับสปริงตัวน้อยอยู่ข้างในเนี่ยฮะสปริงสตาร์ทออกมานี่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าพอออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีสปริงตัวน้อยอยู่มันจะมีแหวนอย่างนี้ตัวหนึ่ง เนี่ยไอแหวนตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าเขาไม่มีแหวนตัวนี้ล็อกเอาไว้ใช่เปล่ามันหลุด พอมันหลุดปุ๊บไอ้บูชตัวนี้หลุดใช่ป่ะครับแล้วคุณแกะเปลี่ยนสปริง แล้วสมมุติคุณผ่าเครื่องด้วยไอ้แหวนตัวเนี้ยมันโดนสปริงดันออกมาใช่ป่ะครับ
หลุด
หลุดออกมา แล้วสมมุติคุณผ่าเครื่องนะแล้วคุณทำเกียร์ร่วงด้วยเดี๋ยวบางคนเนี่ยจะติ้งต่างนึกเอาเองว่าแหวนตัวนี้คือแหวนกันรุนชุดอะไรครับ
เกียร์
ชุดเกียร์เอาไปใส่กับชุดเกียร์งานงอกเลย นะฮะนี่นะออกมาจะเป็นสปริงตัวน้อยอย่างนี้ อันนี้คือคุณก็ไปล้างทำความสะอาดก่อนประกอบนะ พอตอนประกอบกับสมมุตินะครูให้พี่ปุ้ยล้างทำความสะอาดเสร็จคือคุณก็ใส่อะไรครับ
สปริงตัวน้อย
สปริงตัวน้อยนะครับ ใส่สปริงตัวน้อยเสร็จก็ใส่อะไรครับแหวน
แหวนรอง
คุณจะแหวนตัวนอกใส่ยัดเข้าไปข้างในได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้นะมันคนละไซส์แล้วอ่ะ ใส่สปริงตัวน้อย พอใส่สปริงตัวน้อยเสร็จให้ใส่สปริงสตาร์ทเนี่ยเอาทางด้านเนี่ยที่เป็นเขี้ยวตรงเนี่ยทำไมครับ
เข้าไปล็อก
ใส่ลงไปในรูนะใส่ลงไปในรู แล้วพอใส่เสร็จปุ๊บไอ้บูชพลาสติกเอาด้านที่มันเป็นร่องบ่าตรงเนี้ยทำไมครับนี่ใส่จะอยู่ลักษณะอย่างนี้
เข้าไปล็อก
นี่เห็นไหมครับนี่ใส่อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดใครจะครูพูดแบบกันเองนะไม่ได้เป็นแนะกันแหนท่านนะคือกูจะหน้าด้านหน้าทนคือกูจะใส่อย่างนี้เข้าไปเนี่ยบูชมันลงไหมครับ บูชไม่ลงนะคุณจะหมุนให้ตายยังไงก็บูชก็ลงไม่สนิทถูกป่ะครับเพราะมันผิดด้านต้องใส่ด้านนี้เข้าไปอย่างนี้นี่ นี่เห็นไหม อันเนี้ยคล้ายๆบูชสปริงสตาร์ทรถยามาฮ่า RXZ อะไรอย่างเงี้ย เอาจริงแล้วนะนี่นะใส่สปริงเอาคล้องลงไปในรูปึ๊ก นะไม่ได้ล้างสะอาดมันจะลื่นๆหน่อยนะครับใส่เสร็จก็ใส่อะไรครับบูทพลาสติก
บูทพลาสติก
เอาด้านที่มันมีบากเนี่ยเข้าไปล็อกกับอะไรครับ
ไม่
ล็อกกับขาสปริงสตาร์ท พอใส่ตรงนี้เสร็จคุณก็เอาแหวนมาทำไมครับ
ใส่
แหวนมาใส่ แล้วใส่แล้วมันลงสนิทไหมครับไม่สนิทคือคุณก็ทำไมครับเคาะ
ไม่หนี ค่อยๆเคาะ
เดี๋ยวตอนเคาะเดี๋ยวครูขออนุญาตให้พี่ปุ้ยหยุดวิดีโอไว้ครับ
พอดนะอาจารย์
พอส นะครับตอนนี้คือครูก็ ขอใช้ด้ามตัวทีนะค่อยๆทำไมครับ
เคาะลงไป
เคาะซ้ายเคาะขวาด้านหน้าด้านหลังค่อยๆเคาะลงไปมันไม่ได้แน่นนะครับพอเคาะลงไปเสร็จมันลงตำแหน่งเสร็จมันก็จะล็อกอยู่อย่างนี้แล้วใช่เปล่า
ใช่
เคลียร์นะ พอมันอยู่อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็ทำไมครับ เอาชุดสตาร์ทเนี่ยทำไมครับใส่กลับเข้าไปอย่างเก่าใส่ นะโดยให้เขี้ยวตัวเนี้ยนะให้เขี้ยวตัวเนี้ยตั้งฉากขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ก่อนนะนี่ตั้งฉากขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ หรือจะไปทางนี้ก็ได้ครับไปทางสักกี่นาฬิกา10 นาฬิกา11 นาฬิกาก็ได้
ครับ
คุณก็ตั้งขาไว้ก็ได้ เดี๋ยวนะแต่อย่าให้มันไปที่3 นาฬิกานะครับให้มันอยู่ที่เที่ยงวันก่อนก็ได้หรือ10 นาฬิกา11 นาฬิกาประมาณอย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไปใส่ นะฮะปึ๊บ สปริงอันนี้ก็ดึงลงมานิดนึงไว้ก่อนดึงลงมานิดนึงประมาณนี้อย่างนี้นะ
อยู่ตรงเที่ยง
ประมาณนี้ จากนั้นให้เอาขาตัวเนี้ย ที่จะทำให้เฟืองตัวเนี้ยนะครับขาตัวเนี้ยจะทำหน้าที่ให้เฟืองเนี่ย มันทำไมครับเฟืองตามกับเฟืองขับทำไมครับแยกออกจากกันอย่างนี้ นะครับวันนั้นเวลาเครื่องยนต์สตาร์ทติดเนี่ยไอ้เฟืองตัวเนี้ยเขาจะหมุนตลอดเวลานะ หมุนตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเกียร์อะไรติดเครื่องยนต์ติดกูหมุนตลอดแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณสตาร์ทเท้าไอ้เฟืองตัวเนี้ยเนี่ยที่นิ้วครูชี้อยู่ตัวเนี้ยมันถึงจะวิ่งมาขบนี่ พอสตาร์ทเสร็จปุ๊บมันจะไหมครับ
หก
จากสตาร์ทเข้าไปขบสตาร์ทเสร็จสปริงตัวนี้หลังกลับจากไอ้ที่มันจากเพราะอะไรครับเนี่ยที่ครูกำลังจะใส่ตัวนี้ อ้าวใส่ ปึ๊บ สปริง เนี่ยนะครับสปริง <coughs> นะฮะ ให้มันอยู่ไว้ตอนเที่ยงก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ใส่ขาตัวนี้ ปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับ ใส่ขาตัวนี้นะครับนี่
ล็อกไว้ที่เดิม
เอาอยู่ข้างนอกแล้วท่านไม่สามารถไปใส่บนเป็นล่างล่างเป็นบนได้นะครับมันบังคับตำแหน่งเลยว่าต้องใส่อย่างนี้เท่านั้น เดี๋ยวนิ้วครูบังหน่อยหมุนเข้าเกลียวด้วยมือก่อนนะครับ ท่านจะใส่น็อตตัวบนตัวล่างก่อนท่านก็ใส่ไปเถอะนะฮะ พอเราหมุนเข้าเกลียวด้วยมือได้เสร็จก็ใช้ตัวทีนะครับอยากอะไรได้ตามสเปคมาตรฐานท่านก็ขันด้วยประแจปอนประแจท้อของท่านไปนะครับ สมมุตินะครูขันน็อต2ตัวนี้แน่นตามค่ามาตรฐานละปั๊บ จากนั้นก็ทำไมครับเอาคีมจับสปริงตัวเนี้ย นะฮะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับท่านดันแกนสตาร์ทไปด้วยนะดันแกนสตาร์ทเข้าไปให้สุดหมุนสปริงตามเข็มนาฬิกาแล้วก็เอาคีมเนี่ยจับปลายสปริงตัวเนี้ย ขึ้นไปทำไมครับไปคล้องกับตำแหน่งของเครื่องยนต์ตรงนี้นี่ ตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะนี่ตำแหน่งอยู่ตรงนี้ พอเราสปริงขึ้นไปคล้องอย่าลืมนะแกนนี้ต้องดันไว้ให้สุดนะครับไอ้กลไกตัวเนี้ยก็จะเจอไอ้แผ่นเหล็กที่เอาเนี่ยไปบังคับให้เฟืองขับกับเฟืองตามทำไมครับจากพอมันจากเสร็จปุ๊บ เราหมุนเพลาคลัตช์เวลาหมุนเพลาคลัตช์ตัวเนี้ยเวลาเครื่องยนต์มันทำงานเพลาตัวนี้มันหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเห็นไหมครับเนี่ย เวลาครูหมุนไปเนี่ย มีเสียงเฟืองมันมาเกี่ยวกันดังแกลกแกลกแกลกไหมครับเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีนะไม่มี
ไม่มี
นะครับไม่มีนะ พอเวลาเราสตาร์ทกำลังจากขาสตาร์ทจะผ่านนี่ใช่ป่ะครับแกน พอเราสตาร์ทไอ้เฟืองตัวเนี้ยจะทำไมครับหมุนทวนเข็ม พอมันหมุนทวนเข็มไอ้เฟืองขับตัวเนี้ยจะเข้าไปล็อกกับเฟืองตามข้างใน แล้วก็ไปทำให้เฟืองเกียร์หมุนส่งกำลังงานมาที่คลัตช์คลัตช์ก็ส่งกำลังงานไปที่ชุด one way one way ก็ไปหมุนเพลาข้อเหวี่ยง เนี่ยถ้าอย่างนี้คือปกตินะครับเนี่ยพอประกอบเสร็จเห็นไหมครับอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ว่างหมุนต้องไม่มีเสียงเฟืองมันมาละมาลากันแกลกแกลกแกลกต้องเงียบอย่างนี้นะครับ ก็ ฝากเอาไว้เป็นความรู้นะครับจะได้ทราบว่าเขาพัฒนาแล้วเวลาสปริงสตาร์ทหักก็จะทำไมครับไม่ต้องไป หาเครื่อง นะก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะ ถ้าเกิดในกรณีประกอบเครื่องท่านก็ทำไมครับ ใส่อ้าว ดึงบูทออกมานิดนึงใส่แกนเกียร์อ้าว เดี๋ยวบอกว่าทำไมครูไม่ใส่ด้วยเอาให้จบไปแล้วใส่แกนเกียร์ปั๊บ กดนิดนึงติดบูทนะครับเนี่ยปึ๊บ แล้วก็ใส่ทำไมครับใส่บูทกลับเข้าไปทีนี้เกียร์ก็ทำไมครับก้ามปูก็ไปเกี่ยวกับปุกเกียร์ก็เปลี่ยนเกียร์ได้ตามปกตินะครับ
เข้าได้
ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะสวัสดีครับ